ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງໜູໃໝ່ ST Channel ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີຫຍັງມາ ຢູ່ກັບລູກຊາຍພີ່ນ້ອງ ປ້ອນກ້ວຍລູກຊາຍພີ່ນ້ອງ. ນະພີ່ນ້ອງ ອາລາກິນນຳເລີຍ ມາກັນເລີຍ ກ້ວຍ. ດຽວນີ້ດູ ຕວຍນ້ຳບາ ບັກຫຼ້າຊິກິນຕວຍນ້ຳບາບໍ່ນີ້? โอ้ย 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 นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ดึง แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บเนาะ แซ่บหลายเนาะ ขูดแบบนี้เด้อพี่น้อง ຈັ່ງຊິບໍ່ຕິດຄໍພີ່ນ້ອງ ຂູດໃຫ້ມັນ ມາ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍເນາະ ແຊບຫຼາຍເດີ້ ແຊບຫຼາຍເດີ້ ແຊບຫຼາຍເລີຍ ແລ້ວກໍແຊບຫຼາຍເລີຍ. ຍິ້ມ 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 ຕົບມືແປະ ແປະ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  ອ້າປາກ ອ້າປາກ ຕົບມືແປະ ແປະ ຕົບມືແປະ ແປະ ໄປ ໄປ ຫຼ້າກິນຕວຍລູກຫຼ້າ ຫຼ້າກິນຕວຍໂລດ ແຊບບໍ່ລູກ ແຊບຫຼາຍເນາະ ແຊບຫຼາຍເນາະ. ອ້າປາກ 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 ດຶມ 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 ເຕະ ເຕະ ຕຶງ ຕຶງ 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 ເຕະ ເຕະ ຕຶງ ຕຶງ ອ້າປາກ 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 ຕຶມ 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 ມັກຄັກ ມັກຄັກກ້ວຍ ກິນກ້ວຍປາດິງເນາະ ກ້ວຍປາດິງເນາະ. ອາລົມຫຼາຍ ກ້ວຍປາດິງເນາະ ອັບ ຕຶມ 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 ຢ່າງນັ້ນລະ ຢ່າງນັ້ນລະ ບໍ່ມາ ບໍ່ມາ ດຽວ <laughs> ນັ່ງກັນຕິ ນັ່ງລົງ ຕຶງ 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 ເອົາ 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 ตึม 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 นั่งอยู่หั่นล่ะ <laughs> ที่อายเลย ตึม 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 ไป ตึม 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 หันหน้าพี้ หันหน้าพี้ หันหน้าพี้ดิ หันหน้าพี้เด้อ หันหน้าพี้ มากินกล้วยอีกเด้อ ครับ มักกล้วยครับพี่น้อง มักกล้วยคัก บักหล้านี่ บักหล้านี่มักกล้วยหลาย มักกล้วยหลายหลาย มักกล้วยหลาย เดี๋ยว <laughs> เย้ มา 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 ติง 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 เย้ เฮ้ย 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 เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ โอ้ย เดี๋ยวดิ <laughs> เดี๋ยวก่อน ว้าย เดี๋ยวกันดีวะ กันดีวะ อ่ะ ดุม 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 น่า แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ ตบมือดิ ถ้าแซ่บตบมือดิ ตบมือแป๊ะแป๊ะ ตบมือแป๊ะแป๊ะ อ่ะ ตบมือแป๊ะแป๊ะ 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 มือแป๊ะแป๊ะ มือแป๊ะแป๊ะ ตบมือแป๊ะแป๊ะ อ่ะ มือแป๊ะแป๊ะ ตบมือแป๊ะแป๊ะ ตบมือแป๊ะแป๊ะ ว้า เบิดหน่วยพี่น้อง เบิดหน่วยแล้ว เบิดหน่วยแล้วนี่ กินเก่งคัก กินเก่งคัก เก่งคัก มือแป๊ะแป๊ะ มือแป๊ะแป๊ะ อ่ะ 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 มือแป๊ะแป๊ะ เฮ้ย อ่ะ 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 เยอะ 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 มือแป๊ะแป๊ะ อ่ะ สบายดีพี่น้อง ตบมือแป๊ะแป๊ะ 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 อ่ะ อ่ะ เก่งเลย เก่งหลาย เก่งหลายลูกพ่อนี่ อย่าไป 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 ยิ้มได้บ่ ยิ้ม สบายดีพี่น้องเอ้ย เบิดหน่วยละ เอาดิ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละพี่น้องนะ ขอฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามในช่องหนูใหม่ เอสที พี่น้อง เพื่อเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ใหม่ๆ พี่น้อง ต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้ขอกล่าวสบายดีพี่น้อง มาสมุสบายพี่น้อง กล่าวว่าสบายดีพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย เบิ่งติ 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 เบิ่งติ